Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับจะได้ชมรถสวยๆจะได้ลูกค้าจะได้เห็นรถแต่งสวยๆนะครับเท่ๆแบบนี้ตามสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับคันนี้ คันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะต้องบอกว่าเป็นรถสี่ประตูสปอร์ตนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่นขับสี่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคารถ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะครับไม่ได้มีแบบจำนวนอะไรเยอะมากนะเพราะว่ารถรุ่นนี้ปล่อยมาทีละทีละล็อตเนี่ยประมาณร้อยกว่าคันนะก็ถ้าลูกค้าอยากได้สปอร์ตขับสี่ราคาไม่สูงคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและคันนี้ลูกค้าแต่ง เรียกว่าจัดเต็มออฟโรดเลยนะครับรถของพี่วิโรจน์นะครับคันนี้ก็แต่งเป็นชุดเหล็ก Outlander รอบคันนะคันนี้ก็เตรียมพร้อมส่งมอบกันวันอาทิตย์นี้นะครับเราก็มารีวิวให้พี่ๆแฟนเพจได้ชมกันก่อนนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับสี่ร้อยห้าแรงบิดนะครับเป็น เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นะครับเป็น Euro Five นะครับแต่ Euro Five ของตัวสี่ประตูเนี่ย ไม่ต้องมาเติมสาร AdBlue ให้มันยุ่งยากนะเพราะว่ารุ่นสี่ประตูเนี่ยของตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีแผ่นกรอง พี ดี เอฟ ในการเผาไหม้พวกไอเสีย ควันรถต่างๆกลิ่นน้ำมันเนี่ยอยู่ในเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องมาเติมสาร AdBlue นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ มีเทอร์โบหนึ่งลูกนั่นเองนะครับเป็นเทอร์โบลูกเล็กในการที่จะเร่งรอบแซง speed ของรถเนี่ยให้มันมีความไวดีขึ้นนะครับเรียกว่าเราเร่งรอบแซง speed เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบหก speed ด้วยนะครับ ด้านฝั่งคนขับก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับเพราะว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเบรกไฟฟ้านะครับจะเป็นตัวระบบที่เรียกว่าเป็น cruise control ไม่มีเบรกอัตโนมัตินะครับก็ต้องเป็นใช้หม้อลมเบรกอยู่นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะมีแผ่นโฟมครอบเครื่องอยู่ตรงบนหัวเครื่องนั่นเองนะก็ลดการสั่นลดเสียงได้นะอันนี้ก็คือเราควรหาเวลาเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะเพื่อที่จะไม่ให้เนี่ยตัวโฟมเนี่ยอาจจะมีหนูเข้ามากัดสายไฟนะครับหนูกัดแผ่นโฟมตัวนี้ได้อาจจะเป็นทำให้รถเกิดความเสียหายนะครับเราควรหาเวลาสละเวลาสักหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งวันนะครับในการเปิดฝากระโปรงเช็คต่างๆนั่นเองนะครับตัวเครื่องรับประกันห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับเราเช็คระยะ ทุกๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับหรือไม่เกิน หนึ่ง ปี อันใดถึงก่อนเราก็สามารถเข้ามาเช็คระยะได้นั่นเองนะครับและเป็นพัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้พัดลมไฟฟ้าก็เรียกว่าทำงานแยกส่วนกับระบบเครื่องยนต์แล้วนะครับทำให้รอบของตัวรุ่นที่เป็น Next Gen นะครับก็จะเป็นเรียกว่ามีพัดลมไฟฟ้าเข้ามาช่วยมันก็ทำให้แรงม้าเนี่ยอาจจะมากกว่าตัวที่เป็น gen ก่อนนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบม้าเลยนะครับอ่าอ่าเรียกว่าไดชาร์จนะครับ alternator สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม สิบสองโวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นแบตเตอรี่เจลนะครับที่มี ที่มีที่มีค่าพลังค่อนข้าง มากนะครับเวลาเราทำงานเนี่ย ชาร์จแบตในรถหรือจะชาร์จมือถือหลายๆเครื่องเนี่ยทำให้ไฟเวลาเราปล่อยไปนะไปแล้วเนี่ยไฟมันค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็ไฟไม่กระชากด้วยนะเพราะว่าวัตต์ของแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แบบเจลตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะปล่อยกระแสไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับเรียกว่าแบต เอ จี เอ็ม เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ยาวนานเลยนะ สี่ห้า ปีนะอันนี้คือสามารถใช้งานได้นะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตท่อแอร์เดินใหม่นะไม่มีเรียกว่าไม่มีความร้อนติดกับตัวท่อแอร์ทำให้รถฟอร์ดเนี่ยทำไมรถฟอร์ดแอร์ถึงเย็นนะอันนี้คือคือสาเหตุที่ทำให้รถฟอร์ดแอร์เย็นนะเขาจะตีตีเครื่องยนต์เนี่ยกับตัวแอร์เนี่ยไม่ให้ติดกันนั่นเองนะครับแล้วก็พื้นที่ของเครื่องเนี่ยมันจะมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับลด ลดการความร้อนของเครื่องยนต์นะครับอากาศไหลหมุนเวียนได้ดีภายในเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบสำหรับดีเซลยูโรไฟว์สำหรับตัว Sport สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ รถก็มีจำนวนจำกัดนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ก็ต้องรีบจองรีบจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าซื้อสดผมล็อกรถไปให้เลยนะสำหรับ Sport สี่คูณสี่ คันนี้ ซื้อในราคาเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะคันนี้แต่งอะไรบ้างด้านหน้ากระจังหน้า Ford เอฟ โอ ดี สีดำด้านนะครับเป็นแบบ Raptor นั่นเองนะมีไฟสามจุดตรงกระจังหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มีแผงตะข่ายอยู่ด้านหน้าตรงกระจังหน้าก็เรียกว่าทำให้มันใหญ่นะเพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยทำให้อากาศเนี่ยไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับช่วงล่างคันนี้ใส่เป็นชุด เหล็กหน้าของ Outlander นะครับเป็นชุดเหล็กที่ต้องบอกว่า ทำมาเพื่อเป็น เหมือนเป็นหุ้มเกราะเหล็กนะคือเราไปชนท้ายใครเนี่ยคือเราต้องต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ารถเราเป็นเหล็กทั้งคันนะถ้าชนท้ายรถว่าเราไปชนท้ายรถเก๋งปุ๊บเนี่ยรถเขาอาจจะยุบได้นะอันนี้เราก็ต้องคือ save ตัวเองดีกว่านะเออไม่ให้แบบใครมาชนเราได้นะ ชุดเหล็กหน้า Outlander นะครับตัวนี้ก็มีห่วง โอเมก้าสีดำสีดำด้านทั้งหมดคือลูกค้าลูกค้าพี่วิโรจน์เนี่ยบอกว่าอยากได้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเราก็ทำสีให้ใหม่หมดเลยนะครับมีกันแคลงให้ด้วยของ Outlander ตรงรุ่นนะครับคันนี้แต่ง Outlander รอบคันนะครับ Outlander รอบคันเลยกันแคลงกันกระแทกของพวก เศษดินเศษหินของแข็งนะครับเวลาเราขับทางออฟโรดลุยต่างๆเนี่ยก็จะ save พวกหม้อน้ำนะครับแผงแอร์ต่างๆเนี่ยตรงนี้มีกันไว้ก็ดีนะครับ แผ่นกันกระแทกด้านล่างนะครับแล้วก็ห่วงทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะลูกค้าอยากได้สีอะไรนะเราสามารถทำสีได้นะครับแล้วก็ไฟ double light ซ้ายขวาเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วก็ในการทำของสีนะครับของตัวชุดเหล็กเนี่ยก็จะพ่นแบบ powder coat นะครับเรียกว่าสีตัว powder coat เนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากนะลูกค้าก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆไปเลยนะครับเป็นสี powder coat อย่างดีนะครับพ่นหลายชั้นนะครับตัวนี้ครับอ่ะที่ด้านข้างนะครับด้านข้างคันนี้ ใส่ชุดยก สอง นิ้วนะครับอ่ะก่อนด้านข้างมาไฟหน้าก่อนนะไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ multi reflector นะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะเป็นไฟแบบอัตโนมัติด้วย แต่จะไม่มีไฟสูงให้นะ เพราะว่าเป็นเป็นรุ่นตัวไฟออโต้เท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟสูงอัตโนมัติให้ ไฟ C-clamp นะครับอยู่ในโคมไฟหน้านะครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มีคำว่า Ranger ตรงไฟหน้านะครับ ด้านข้างคันนี้ซุ้มล้อ หก นิ้วแบบหมุดนั่นเองนะครับ เราใส่ล้อขอบ ยี่สิบ แล้วก็ใส่ยาง mud terrain เนี่ยซีรีส์ยางเนี่ยสามสิบสามคูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ แม็กจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วก็ออฟเซ็ตลบแม็กจะ ยี่สิบสี่ นะครับทำให้เวลาเราใส่ซุ้มล้อไปแล้วใส่ล้อไปแล้วเนี่ยความกว้างของล้อและซุ้มล้อเนี่ยจะกว้างยาวอยู่ประมาณ สอง นิ้วนะครับเนี่ยผมเอามือวัดเนี่ยประมาณ สอง นิ้วนะครับซึ่งมันทำให้รถเนี่ยมันดูทรงแล้วมันดูสวยนะครับสมส่วนนั่นเองนะครับก็ถือว่าทรงล้อไม่ยื่นจนเกินไปนะครับประมาณ สอง นิ้วเนี่ยผมว่ามันกำลังสวยนะครับตัวเนี้ยอ่าก็กำลังแบบพอขับได้และขับสบายด้วยขับไม่ได้ยากนะครับตัวนี้คันนี้ยก สอง นิ้วนะครับใส่ปีกนกของออปชั่นนะครับใส่ปีกนกใส่ก้อนหนุนเรียบร้อยนะครับยกยก สอง นิ้วนะครับแล้วก็คันนี้ก็ใส่โช้คเดิมนะครับโช้คเดิมเป็นแบบ monotube นั่นเองนะครับการทำงานระหว่างโช้ค monotube เนี่ยก็จะเป็นทำงานระหว่างน้ำมันกึ่งแก๊สนั่นเองนะครับยาง mud terrain ก็เป็นดอกหนาร่องลึกก็คือยางออฟโรดนั่นเองแล้วก็แม็กออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่จากที่ผมบอกคือเป็นลายก้านวายนะสีดำด้านแบบนี้นะครับดิสเบรกหน้าแล้วก็เป็นดรัมเบรกหลังสำหรับสี่ประตูสปอร์ตนะครับ ก็คือว่าคันเนี้ยถ้าเราจะอัปเกรดเป็นเบรกไฟฟ้าเราก็สามารถทำได้นะเพราะว่าต้องแปลงต้องแปลงดิสเบรกเป็นเบรกถ้าเราใส่เบรกไฟฟ้าก็สามารถทำได้นะครับก็คือดิสหน้าหลังดรัมหลังดรัมเนี่ยเราก็สามารถแปลงเป็นเบรกไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะถ้าลูกค้าอยากได้แบบไม่เหมือนใครกระบะใส่เบรกไฟฟ้านี่ก็อย่างเท่เลยนะครับทีนี้ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยก็มี เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ อี เอส พี ระบบ อาร์ โอ เอ็ม นะครับ เอช แอล เอ นะและรุ่นขับสี่จะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยในการขับขี่ทางออฟโรดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับด้านข้างคันนี้นะครับใส่บันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับก็มีไฟเวลาเราเปิดประตูก็จะมีไฟนะตรงบันไดข้างก็เพิ่มความสวยงามให้กับรถลูกค้านะครับพี่วิโรจน์เห็นแล้วปลื้มแน่นอนนะเพราะว่าเราแต่งได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับรัวรถลูกค้านั่นเองนะครับฟิล์มติดเรียบร้อยกันสาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ครอบเบ้าลงมือเราใส่เป็น Ranger สีดำด้านให้ลูกค้าเรียบร้อยกุญแจ smart keyless กุญแจอยู่ที่ตัวเราเราสามารถล้วงประตูรถได้เลยหรือจะล็อกรถแบบสัมผัสก็ได้นะเป็นแบบ keyless นั่นเองนะครับด้านท้ายเราก็ใส่เป็น roll bar ของ Outlander รุ่นขายาวนะครับเป็นขายาวเรียกว่าถ้าเราเห็นแบบเนี้ยเรานึกเลยว่าเป็นทรงกระบอกปืนแน่นอนนะเขาออกแบบให้มันคล้ายๆทรงกระบอกปืนให้มันดูมีความดุดันนะดุดันไม่เกรงใจใครนะมีไฟเบรกด้วยสามมีไฟถอยเป็น แอล อี ดี ซ้ายขวาให้นะก็ถือว่าเป็นชุดแต่งเหล็ก Outlander รอบคันนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับตามสไตล์ลูกค้าอยากแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ด้านข้างเป็นคำว่า Raptor นะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่แล้วก็ครอบไฟท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับฝาครอบท้ายฟอร์ดสีดำด้านนะครับแล้วก็ใส่กันชนท้ายเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับมีห่วงโอเมก้าสีดำด้านด้วยนะครับ ฝากระบะท้ายนะครับมีเขาเรียกว่ามีฝาท้ายผ่อนแรงนะครับเป็น Easy Lift คือลูกค้าเนี่ยสามารถยกมือเดียวได้ ถ้าคุณผู้หญิงใช้รถนะ ยกมือเดียว มือเดียวก็เสียวได้นะเนี่ยยกมือเดียวก็ได้เลยนะครับ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองเฉพาะตัวสปอร์ต Wildtrak ขึ้นไปนะครับ ออกรถกระบะสี่ประตูแล้วก็แถมแม็กไลเนอร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นของศูนย์ฟอร์ดแท้แน่นอนนะครับผมคือลูกค้าออกรถไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้วนะครับ นอกจากเพิ่มค่าชุดแต่งนั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูภายในกันหน่อยนะสี่ประตูสปอร์ตขับสี่มีอะไรที่มันแตกต่างจากสี่ประตูทั่วไปได้นะครับ ในส่วนของตัวโหมดนะครับ ถ้าเป็น สปอร์ตขับสองเขาจะไม่มีโหมดการปรับนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นสปอร์ตขับสี่จะมีโหมดการปรับให้ลูกค้านะครับ two high four high four low นะครับในการปรับโหมดเนี่ย เราก็แค่หมุนนะครับ หมุนการหมุนของการปรับโหมดนะครับ เราก็หมุนซ้ายหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอของคนขับเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้ลูกค้าได้เลือกแล้วนะว่าลูกค้าจะเปลี่ยนโหมด ตรงไหนนะครับ หมุนซ้ายหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยหน้าจอจะเปลี่ยนโหมด โหมด ปกตินะครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นอ่าโหมดโคลนร่องโหมดทรายต่างๆ ในการปรับถึง หก โหมดนะหมุนไปเรื่อยๆนะภาพกราฟิกที่หน้าจอคนขับเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราปรับไปที่โหมดขับสี่แล้วนะครับรถก็จะเป็นขับสี่โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็คือเป็นการปรับเป็นโหมดขับสี่ภาพกราฟิกก็จะสวยๆแบบนี้ เมื่อเราปรับไปที่โหมดขับสองนะครับใช้ขับสี่เสร็จแล้วปรับไปที่โหมดขับสองเราก็หมุนนะหมุน หมุนไปที่โหมด ปกตินะครับก็คือขับแบบถนนดำทั่วไปนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับโหมดขับสี่นะครับทีนี้หน้าจอหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สิบ นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเป็นแบบสัมผัสในการปรับอุณหภูมิแอร์ทั้งหมดซ้ายขวานะครับลูกค้าสามารถปรับได้นะจะให้อุณหภูมิซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่แล้วก็สามารถเลือกได้เป็นแบบสัมผัสแล้วก็แบบ manual ด้วยนะครับตัวนี้ที่ชาร์จ wireless ยู เอส บี Type C คอนโซลด้านกลางนะครับ ระบบปรับโหมด diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าก็อยู่ตรงคอนโซลด้านกลางตรงนี้แล้วกดหนึ่งครั้งนะครับหน้าจอ Sync สิบ นิ้วเนี่ยเขาจะขึ้นจะขึ้นเป็นระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าแล้วก็ระบบ เอช ดี ซี ลงเขาอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถสัมผัสที่ตัวหน้าจอใช้งานได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับลูกตัวนี้นะก็เราสามารถใช้เป็นเกียร์ manual เกียร์ manual ก็คือตัว M ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถใช้เป็นบวกลบที่หกเกียร์ได้ถึงหก speed นะการใช้เกียร์นะครับเรากดตัว M ตัวนี้นะครับเราก็ไปที่ตัว Select Shift สามารถ Select Shift ได้ถึงหก speed แล้วก็ตัวเลขก็จะขึ้นที่หน้าจอคนขับนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ตัว M นั่นเองนะครับ อ่าเรามาที่โหมดตัว M นะ หน้าจอเขาจะฟ้องว่าเราเนี่ย ใช้เกียร์ manual ที่เท่าไหร่นะก็จะมีตัวเลขบอกที่หน้าจอแบบนี้นั่นเองนะครับใช้เสร็จเราก็ปรับมาที่ตัว D ได้ปกตินั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ถึง สี่ทิศทางนะครับแล้วก็มีระบบ cruise control นะครับขับเองนะแต่ไม่เบรกเองนะตัวนี้มีการล็อกความเร็วจำกัดความเร็วอยู่ที่อยู่ที่ฝั่งพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ความเร็วได้แบบอัตโนมัตินะครับจำกัดความเร็วนะก็คือ limit ตัวนี้นั่นเองนะครับ มุมพวงมาลัยฝั่งขวาก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอคนขับนะว่าลูกค้าจะเซตค่าอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาที่ สามจุดสามขีดตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกต่างๆนะครับเราก็สามารถดูการตั้งค่าของจอคนขับที่ตัวหน้าจอได้เลยนะครับการตั้งค่าโหมดซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องนั่นเองว่าดูว่า คุณภาพน้ำมันเครื่องเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องถ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแอป Ford Pass ให้เราได้ใช้นะครับในกรณีถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็สามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ดูคุณภาพน้ำมันเครื่องผ่านแอป Ford Pass ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วรุ่นสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีเทาแบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามแบบนี้คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำตัดสีเทาดำทั้งหมดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าดูคลิปผมนี้และอยากได้กระบะสี่ประตูสปอร์ตนะครับคันนี้เป็นรุ่น สี่คูณสี่ ราคารถ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะก็แต่งเป็นสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะครับถ้าสนใจอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ Ford Apple นั่นเองนะครับมีเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อยู่ด้านล่างคลิปผมลงไว้เรียบร้อยนะลูกค้าก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับทักมาทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแล้วก็การจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านด้วยผมจะขับรถไปส่งถึงบ้านลูกค้าเองเลยนะครับขับรถส่งถึงมือให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ